เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ที่แมชแนลเช่นเคยนะครับผมโอเค วันนี้เราก็กลับเข้ามาอยู่ในช่วงของรีวิวตำนานนะครับผมรีวิวตำนานคนนี้คือใครครับตำนานคนนี้คือพอสโคนั่นเองนะครับตำนานจากผีแดงนั่นเองนะครับผม MANCHESTER UNITED นะครับ Iconic ของ MANCHESTER UNITED นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าพอสโคเนี่ยจะเล่นได้ดีขนาดไหน แล้วก็จะเด่นในเรื่องไหนนะครับผมค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีในเรื่องของ ยิงแรงนะครับผมแล้วก็ค่าพลังในการบุกนะครับสำหรับพอสโคก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกตัวเลยที่เล่นเป็นกองกลางเนี่ยสุดยอดมากนะครับสำหรับพอสโคบอลสั้นบอลยาวเนี่ยก็ถือว่าสุดจัดไม่แพ้กันเลยนะครับดูสิ lofted pass แล้วก็ lob pass เนี่ยผมโอ้โห99 แล้วก็ 93 นะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆโอเคเนาะก็ skill เนี่ยจะมีในเรื่องของ heading นะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับ เยอะมากนะครับ skill ของเขา โด lofted pass ก็มีนี่ครับผม skill เยอะแยะนะครับสำหรับพอสโคก็เดี๋ยวเราไปดูกันในแมตช์แล้วกันนะครับผมว่าพอสโคจะเล่นออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพอสโคกันในแมตช์กันเลยครับไปเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่สนามกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมใครที่อยากได้เสื้อของผีแดงแบบนี้เนี่ยผมก็ไปโหลด patch ได้นะครับผม ที่หน้าเพจของเรานะครับผมจะมีไฟล์ patch ที่มีเสื้อ เขาเรียกว่าเสื้อตำนานนะครับผมเสื้อ ตอนที่ พวกตำนานเล่นอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็บอลอยู่ที่ใครเนี่ย เราเจอกับบาเลนเซียนะครับวันนี้โคจรมาจากฝั่งของสเปนนะครับผมมาเจอกับ นักเตะจากทั่วยุโรปนะครับผมทีมของเรา วันนี้มาที่โอ้โหวารานครับ โยนออกมาที่ ด้านซ้ายนะครับผม โอ้ดอกนี้โอ้โหเจอสวนเลยครับ เกือบโดนไปแล้วครับ เกือบไปครับดอกนี้โอ้โห เกือบเจ๊งเลยครับจังหวะนี้สุดยอดจริงๆไปครับเทสเตเกนครับโยนบอลขึ้นมาซาร่าคืนมาซาร่ายังคืนไม่ได้ครับ พอสโคยังไม่ได้สัมผัสบอลเลยครับในแมตช์นี้เดี๋ยวเราต้องหาบอลให้พอสโคก่อนนะครับ ยังไม่มีจังหวะที่เขาได้ทำเกมเลยนะครับผม โอ้โหรู้สึกว่าบอทจะโหดอยู่นะครับไม่ธรรมดาจริงๆ แอสตริเกต้าครับแทมมี่อับราฮัม เรียบร้อยครับ โอ้โหโอกาสครั้งเดียวครับเฟี้ยวไหมเลยครับนี่เสื้อของแมนยูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมใครที่อยากได้ก็ไปโหลด patch ที่หน้าเพจของฮิปชแนลเลยนะครับผม แล้วก็มาลงเอานะครับผมง่ายๆโอ้โหแชมมี่ครับซัดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันซิว่าพอสโคจะขึ้นเกมให้ได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้บอลเลยนะครับ
Premières minutes.
มาดูครับวาเลนเซียเปิดออกมาที่ด้านข้างครับเมสซี่วิ่งจี้ไป
Geoffrey Kondogbia.
ซาร่า แชมมี่
Un seul but d'écart
ก็มาครับ
ça suffit à leur bonheur.
เควินเดบรอยวิ่งจี้ไป แย่งได้ไหมไม่ได้ครับ
Solaire.
โอ้บอทก็ค่อนข้างแย่งบอลยากนะครับเอาครับพอสโคได้บอลแล้วจังหวะนี้ พอสโคครับพอสโค
En dribble, c'est bien fait.
โอ้ดอกนี้โดนจิ้มครับแต่ยังได้ครับซาร่า โอ้โหพอสโคขึ้นเกมได้ดีอยู่นะครับ
Long ballon dans le sens du jeu.
แต่ว่าโดนสกัดไปก่อนนะครับ
Parejo.
โอเค
Le bon dribble. Il est lancé, il Soler.
มาที่
Il a du champ sur le côté.
แอสริเกตาเสียบลูกนี้ครับโอ้โหออกหลังไปเลย เกือบโดนครับผม เอาใหม่ครับ โยนมาเควินเดอบรอย บูสเกตครับขึ้นโขกมาที่ซาร่าครับ
Bien joué.
เอาละครับซาร่าขึ้นบอลมาแล้วครับ
Il avance bien.
จังหวะนี้ซาร่า
Poursuit son accélération.
ผ่อนนิดนึงครับโอ้โหโดนจิ้มครับ
Intervient, il le fallait.
เป็นจังหวะที่มันวิ่งเร็วไปนะครับผม แล้วก็เดลิกครับ เดลิกมาที่จอร์ดี้อัลบ้าจอร์ดี้อัลบ้าเห็นบูสเกตครับบูสเกตนิดเดียวครับ
Geoffrey Kondogbia.
จังหวะนี้
La passe en retrait vers son défenseur.
บูสเกตแทมมี่อับราฮัม แทมมี่บูสเกตมาโอ้โห ยังเข้าบอลไม่ได้ครับ
Lorenzi.
พอสโคยังไม่ได้แตะบอลเลยนะครับเพิ่งแตะไป1ครั้งเท่านั้นเอง โอ้โหจังหวะนี้ก็ไม่ทันครับ
Dans la profondeur, vers Gameiro.
โอ้โหค่อนข้างยากนะครับเล่นกับบอท5ดาว6ดาวนะครับเนี่ย
Geoffrey Kondogbia
โอ้โห
cherche la profondeur.
ไปครับพอสโคได้บอลแล้วขึ้นบอลมา โอ้เควินเดบรอย
C'est joué long.
จะแตะหลบนะครับเมื่อสักครู่แต่ไม่ผ่านนะครับ ครับแชมมี่ โยนออกมาแบบนี้เมสซี่ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โห 2-0 ครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาละครับเลีโอเนลเมสซี่ครับจังหวะนี้ ซัดให้ผีแดงขึ้นนำเป็น2-0ครับ แล้วก็พอสโคก็วิ่งมาดีใจด้วยนะครับผม จังหวะนี้ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับผมในครึ่งหลังนะครับเพราะว่าขึ้นเกมยากซะเหลือเกินนะครับผม ในช่วงนี้โอเคตอนนี้ได้ไปแล้ว2ประตูนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปครับ พอสโคจะทำอะไรได้ไหมในแมตช์นี้นะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นกองหน้าซะส่วนใหญ่นะครับที่ทำเกมวันนี้ กองกลางไม่ค่อยเห็นนะครับ เควินเดอบรอยก็ไม่ได้ออกบอลสักเท่าไหร่นะครับผมมีบ้างเล็กน้อย เควินเดอบรอยโอเค
L'arbitre qui met un terme à cette première période.
<coughs> เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวมารอดูกันครับค่าพลังที่โดดเด่นของพอสโคก็จะมีในเรื่องของค่าพลังในการบุกนะครับเดี๋ยวเราขอดูตำแหน่งสักนิดหนึ่งนะครับ มันก็สูงอยู่นะ โอเคไว้ที่เดิมนี่แหละนี่ครับผมมันเป็นกองกลางเนาะจะไปเปลี่ยนอะไรได้
Et c'est reparti.
มาดูกันครับ แชมมี่อับราฮัม เอาครับพอสโคตำนาน
Geoffrey Kondogbia.
Iconic แชมมี่อับราฮัม
Gonzalo Guedes
พอสโควิ่งจี้ไป
dans la profondeur. Il va avoir de l'espace.
เดลิกออกมาทำไม
Oh, le bon timing.
โอ้โหครับอะไรครับเนี่ย โดนเลยครับ นี่บอกว่าทำเข้าประตูตัวเองนะครับจอร์ดิโอบ้าครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ดูครับ อะไรครับโอ้โห เสียประตูแบบโอ้โหไม่น่าเสียครับจังหวะนี้ อะไรวะ ง่ายไปหรือเปล่าครับ โอ้ยไปโดนตัวของ จอร์ดิโอบ้าครับแล้วก็เข้าประตูไปเลยนะครับสเตเกนยังงงเลยครับ โอ้โหอย่าว่าสเตเกนเลยครับขนาดเรายังงงเลยครับแบบนี้
Pas, en tout cas, ils ont marqué.
โอ้โหอะไร วะเนี่ย พอสโคครับ พอสโคช้าวะ
Geoffrey Kondogbia.
ขึ้นบอลไม่ค่อยได้นะครับค่อนข้างช้านะครับพอสโค
Diakhaby.
แต่ว่าเอาไว้จ่ายวางจังหวะเนี่ยน่าจะดีนะครับสำหรับตำนานคนนี้
Geoffrey Kondogbia.
เควินเดอบรอย เควินเดอบรอยก็ขึ้นไม่ได้ครับ เอาครับไปต่อครับโอ้โหเสียง่ายมากครับจอร์ดิโอบ้า
Geoffrey Kondogbia.
ครับแอสซูริกต้ามาที่พอสโค ตรงนี้ก็ล้นไปครับ
La bonne interception.
นะครับเป็นการบุกของวาเลนเซียครับ วาเลนเซียจอร์ดิโอบ้าครับมาครับ
Messi.
เมสซี่โยนออกมาที่แทมมี่โอ้โหจังหวะนี้โดนทำฟาวไปครับ
C'est joué long, attention.
โอ้โห หยุดไม่ได้ครับหยุดเมสซี่ไม่ได้แบบนี้ต้อง ดูครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับจังหวะนี้ ล้มสองเลยครับโอ้โห ครับเควินเดอบรอย เลนสั้นกับเดลิกครับเดลิกเห็นแอสซูริเกตา เมสซี่ซาร่ามาที่
La passe est précise.
พอสโค
Mohamed Salah vers l'arrière.
พอสโค
L'équilibre.
ไม่ผ่านครับ
Gamero. C'est joué.
เอาจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ
Belle inspiration.
รู้สึกว่ามันจะช้าๆนะครับสำหรับพอสโคเนี่ย แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมว่ามันเป็นยังไงโอ้โหดอกนี้เกือบโดนครับ โอ้โหเกือบโดนตีเสมอตีเสมอนะครับไม่ใช่ตีเสมอ <laughs> นะครับจาก เควินกาเมโร่นะครับกาเมโร่ซัดลูกนี้ยังดีครับที่สเตเกนยังเซฟไว้ได้นะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมเสียประตูแน่ๆ โอ้โห มาดูครับจังหวะนี้ชอร์ดิอัลบาอีกแล้วเหรอเควินเดบรอย มาครับซาร่า เอาครับคืนมาที่วาราน
Excellent repli défensif.
มาที่ซาร่าซาร่าจิ้มมาที่พอสโคครับ เอาครับพอสโค จ่ายมาที่แทมมี่แทมมี่สวย โอ้โดนเสียบครับดอกนี้
Oh, le bon tacle glissé.
โอ้โหนิดเดียวครับ จ่ายสวยแล้วครับพอสโคทำได้ดีแล้ว จังหวะนี้โยนออกมาที่
Peut-être une occasion pour Messi.
แทมมี่อับราฮัมโอ้โหบอลแรกจากพอสโคครับโอ้โห เริ่มมีรูปเกมแล้วครับตอนนี้โอ้จ่ายแม่นมากครับสำหรับพอสโค มีโอกาสได้จ่ายแค่นั้นแหละนะครับ เข้าเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับพอสโคโอ้โห แคริสันครับ ฮิรุเซน คนนี้เป็นผู้รักษาประตูเก่าของบาซ่านะครับเซฟลูกยิงของแทมมี่ไว้ได้นะครับผม เอาครับแทมมี่อับราฮัม แทมมี่คืนมาที่วารานโอ้โหคืนไกลเลยครับ
Récompensé de son pressing.
กราเบียล เควินกาเมโร เควินกาเมโรโยนออกมาครับเดลิกเดลิกทันหรือไม่ยังไม่ทันครับโอ้โหยังมาต่อครับวาเรนเซีย วาเรนเซียเอาเลยครับจังหวะนี้ วาราน
Bien joué.
อย่างดีครับที่วารานดักไว้ได้ครับไม่งั้นเนี่ย
Touche.
มีโอกาสที่จะเสียประตูที่2นะครับผมโอ้โห วาเลนเซียก็ค่อนข้างโต้กลับเร็วเหมือนกันนะครับผม ไม่ธรรมดาครับชอร์ดี้อาบราชอร์ดี้อาบรา วารานครับ ยกมาเดลิก เดลิกวารานครับวารานเห็นแล้วซาร่า ซาร่ามาที่แทมมี่อับราฮัม แทมมี่เห็นเมสซี่โอ้โห จังหวะนี้โดนจิ้มไปนะครับผม
C'est normal, ils veulent vraiment passer
โอ้โหน่าเสียดายครับพอสโค แอสริเกต้า ยังไม่ได้บอลครับ แล้วก็จังหวะนี้โยนออกมาที่
Sifflet final.
โยนมาอีกแล้วเดลิก ทริบรอย บุสเกตโอ้ เกือบโดนครับจังหวะนี้ น่าเสียดายครับโอ้โหเกือบเสียประตูไปแล้วครับ เกือบไปแล้วครับจังหวะนี้
Ça y est,
สเตเกนครับโยนขึ้นไป
double changement.
โยนขึ้นมาที่ซาร่าซาร่าพักมาที่
Simplement du sang frais.
โอ้ล้นครับจังหวะนี้
Joue à gauche.
ไม่มีจังหวะที่พอดีเลยพอสโคโยนครับ
Ouverture lumineuse.
โอ้โหแม่นครับ ออกมาจบเกมครับแมตช์นี้เราชนะไปได้2-1นะครับโดยผลงานโดยรวมเนี่ยก็รู้สึกว่าพอสโคก็มีรูปเกมที่ ไม่ค่อยเข้ากับทีมเท่าไหร่นะครับในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังก็สามารถปรับตัวได้ดีนะครับผมมาดูกันที่ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็เป็นอันดับที่3นะครับที่4เนาะนะครับที่เขาขึ้นมาช่วยเกมนะครับพอสโคก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับพอประมาณนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้แตะบอลเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าเมื่อใดที่พอสโคได้สัมผัสบอลเนี่ยก็สามารถจ่ายให้เพื่อนแบบจ่ายสำเร็จเนี่ยถือว่าเกือบแทบทุกครั้งเลยนะครับรับบอลแค่4ครั้งสำเร็จไป3เห็นไหมโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผมสุดยอดจริงๆสัมผัสบอลแค่7ครั้งเท่านั้นนะครับผมในแมตช์นี้ก็โซนในการเล่นก็จะอยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับหรือลงไปต่ำมากๆเลยก็มีนะครับผมถึงตั้งรับเลยก็มีนะครับสำหรับพอสโคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตำนาน Iconic ของ MANCHESTER UNITED สำหรับพอสโคนะครับมันก็แล้วแต่แมตช์เนาะบางแมตช์มันก็เล่นดีบางแมตช์มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมสำหรับนักเตะบางจังหวะบางช่วงเนาะนะครับก็ไม่ว่ากันแล้วกันนะครับคนไหนชอบหรือว่าส่วนไหนที่มันดีก็เอามานำเสนอกันแล้วกันนะครับสำหรับพอสโคหรือว่านักเตะตัวอื่นๆนั่นเองนะครับมาดูกันที่ไฮไลท์นะครับผม อันนี้เป็นช่วงแรกนะครับที่เราเกือบเสียประตูนะครับผมโอ้โห แล้วก็เป็นจังหวะนี้ครับที่แอสตริเกต้าครับจ่ายมาให้แชมมี่ครับจบเข้าไปโอ้โหจบสวยมากครับแชมมี่อับราฮัม สุดยอดนี่ เท่ไหมล่ะ แล้วก็เป็นจังหวะนี้ครับที่ อ๋ออันนี้เป็นจังหวะเดิมนี่หว่า นี่ครับจังหวะนี้ก็เป็นเมสซี่ครับแชมมี่ครับหักเข้ามาให้เมสซี่ แล้วก็ได้ประตูที่2นะครับนาทีที่3 43นะครับผม โอ้โห จังหวะนี้เนี่ยมาเดี่ยวเลยนะครับแชมมี่แข็งแกร่งมากครับ แล้วก็ให้เมสซี่จบเข้าไปโอ้โหง่ายๆเลยครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับที่จอร์ดี้บ้าพลาดนะครับผมโอ้โห ไปโดน เอวนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยเลยนี่ครับ น่าเสียดายครับ own goal เลยนะครับผม คาวินเกเมโรครับ ยิงคมแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ผ่านมือของสเตเกนไปได้ แล้วก็เป็นจังหวะนี้ครับที่พอสโคจ่ายมาที่เมสซี่จิ้มต่อมาที่แทมมี่ครับเนี่ยค่อนข้างมีรูปเกมนะครับวันนี้เควินเดอบอยก็ไม่เท่านะครับสำหรับพอสโคนะครับผมก็ค่อนข้างทำได้ดีอยู่นะครับผลงานในวันนี้เนาะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในช่วงตอนเย็นสำหรับตอนนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิว Iconic นะครับพอสโคสำหรับตอนนี้ปาลานะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ
Miles, crecemos en número, solo un trueno de horizontes, seremos miles y más y más allá.